เหิงหลานเจ้า
ฝันเมื่อวานนี่ มันฝันแม่นมันเคยฝันมันเคยบอกคือ
เพิ่นเพิ่นอยู่บ้านหรืออยู่ไสพี่
เพิ่นอยู่กรุงเทพไปอยู่น้ำพอเพิ่น
อืมอะหลานอายุส่ำใดพี่
สิบเจ็ดสิบเจ็ดปี
เรียนอยู่พุ่นบ่ค่ะ
เรียนอยู่กรุงเทพ
อืม
แอนมันฝันว่า ฝันว่าลุงทิศตายแล้วก็ตั้งศพไว้เฮียนหลังนี่ล่ะแล้วก็ไห้ ประทินก็ไห้ว่าสันมันก็ไห้ว่าสันว่าสัน ตัวนี้อัน ก็เอาตั้งศพไว้นี่ล่ะตั้งศพไว้เฮียนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะบ่รู้ว่ามันเสียนออกบ่ออกเด้อ
อายุอายุเพิ่นเท่าไหร่แล้ว
อายุหกสิบปี
คนที่ตายนั่น
แล้วเกิดพศศูนย์เจ็ด
เกิดพศศูนย์เจ็ด
แมน
อายุหกสิบปี แล้วบ้านเลขที่หลังนี้เด็ที่จัดงานศพ
แมน หนึ่งศูนย์สี่
เอาแต่มันว่าว่าหามันเต็มเต็มเกือบแล้วตอนนี้เนาะ
เออบ้านเลขที่หลังนี่หนึ่งศูนย์สี่
อืมหนึ่งศูนย์สี่
มันก็สิบ่เหลือศูนย์สี่สิเนาะ
เหลือศูนย์สี่กับเหลืออายุ
อีกก็หกศูนย์ อายุ
อายุหกสิบ
กับเหลือพศเกิดเนาะ
พศเกิดศูนย์เจ็ด
อืม
อายุหกสิบปี แฟนประทินนี่ล่ะ
โอ้ฝันว่าแพนประทินตาย
แมน
หลานผู้ฝันนี่บัดอยู่กรุงเทพ
ยุ่งเทพ ตอนนั้นมันฝัน อยู่นี่ละมันว่าฝันว่าไฟไหม้เฮียน
อืม
บ้านเลขที่เจ็ดสิบเลขก็ออกเจ็ดสิบเลยตอนนั้น
ป้าดฝันแม่นคักเนาะ
เอ้ามันฝันแม่นอยู่เด้มันฝันมันบอกหลายเทียแล้วเด้
ค่ะ
ฝันมันบอกหลายเทียแล้วมันก็ออกหลายเทียอยู่
อันนี้เพิ่นโทรมามื้อใดค่ะ
โทรมาว่านนี่
อื
<laughs> ส่งขอความมาวันนี้
ม ฝันว่าลุงเด้เนาะ
แม่ลุงอยู่บ้านหลังนี้ล่ะแฟนประทินนี่ล่ะอายุ
ตาย
หกสิบปีตายว่าสัน แล้วก็ เกิดพศ สองห้าศูนย์เจ็ด
เกิดพศศูนย์เจ็ดอายุหกสิบปีตายแล้วก็จัดงานศพอยู่นี่
จัดอยู่เฮียนหลังนี้เลยบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่
อื ม
หนึ่งศูนย์สี่ออกไปแล้วเหลือแต่หกศูนย์
แต่เขาเพิ่นฝันเห็นคนตายมันออกอายุหรือออกพศเกิด
มันบ่เคยฝันเห็นคนตายมันฝันเห็นตั้งแต่ว่าไฟไหม้เฮียนนี่ไฟไหม้เฮียนหลังนี่ อ่าบ้านเลขที่เจ็ดสิบมันก็ออกเจ็ดสิบ
อืม อ
เดี๋ยวนั้นมันฝัน
ืมฝันแม่นคักเนาะ
แม่น
ขนาดอยู่กรุงเทพยังมาฝันเกี่ยวอยู่บ้านเนาะ
มันก็สิผูกพันกับอยู่นี่นะมันก็หัวก็ไปเรียนอยู่พุ่น
อื ม
มันฝันยามใดก็ว่ามันแม่นตุเทียอยู่
ฝันยามใดนี่โทรมาบอกเลยแมันบ่
ตั้งแต่กี้มันบ่ได้ยุ่งเทพแล้วแต่กี้มันก็อยู่ขอนแก่นนี่มันฝันมันฝันบ่ได้ก็ว่ามันออกสุงวดใช่ไหม
อืม ค่ะ
โดนๆดอกมันสิฝัน
บ่ได้ฝันทุกงวด นานๆที่ฝัน
แม่นโดนๆนานๆที่ หกศูนย์เก้าศูนย์ก็ซื้อไว้ได้เด้อหาเทียมกลับหัวกลับหาง
อืม คนตายอายุพศศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดพศศูนย์เจ็ดอายุหกสิบปีแต่บ้านเลขที่บ้านเลขที่หลังนี้ที่จัดงานศพบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่เนาะ
แม่น
หนึ่งสี่ออกแล้วก็สิเหลือศูนย์สี่เนาะในคลิปนี้อาจจะเป็นศูนย์สี่กับหกศูนย์ กับเจ็ดศูนย์โตกันก็คือเก้าศูนย์กันกลับหัวมันบ่ผิด
แม่น
กันกลับหัว เพราะว่าร้านเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนานๆที่จะฝันนะคะ นะคะ จะพาไปส้มเอ่อ แม่ ปลาทินเนาะไปฟังไปเบิ่งปลาทินเผาหน่อไม้น้ำกันเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขท้ายๆคลิปให้นะคะหน่อไม้ป้าสุดยอด
หน่อไม้น้อยใหญ่ๆน่ะ
พอแม่หน่อไม้ตัวนี้
น้องเอ้ย
หน่อเดียวแกงเป็นหม้อ
พอแม่น้องใหม่บ่แม่น้องใหม่ธรรมดาได้พอแม่มันเลยจ้ะนี่
ควร
ขาคนกับบ่ปานป้าดทั้งหน่อไม้ยกทั้งหน่อไม้เลี้ยง
หน่อใหญ่
มื้อนั้นเอาไปเผา บักหลายมื้อนี้เอามาอีกแล้ว
มื้อนี้บ่ได้หลายเท่ามื้อนั้น
เป็นร้อยก่อนะคะปลาทินว่ะ
บ่ได้หลายมื้อนั้นได้กะโหลกละโล
โอ้มันถือฝนเนาะ งามค่ะงามแน่
หนอเดียวกับโอ้จะได้โลไหมจ๊ะ
นะคะ
นอนละหายอยู่เด้เฮ็ดหน่อไม้สม
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อุปุอีปิอยู่
งามค่ะ เฮ็ดไว้ถ้าขายหรือเฮ็ดไว้ถ้ากินปะทิน
ขายพร้อมกินนำพู้นแหล้วเฮ็ดไว้ให้
ทั้งขายทั้งกิน
คุณเดอักลากอยู่คุณคุณของเขา
เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้โอ้พี่น้องมึงเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้
กินได้เลยได้นั่นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดบวกไปเลย
นะคะ เพิ่นเผา
กินได้เลย
เผาแล้วเพิ่นก็เผาแล้วก็แกะแล้วก็กรอกถุงบ่ปะทิน
ก็ต้อง
เป็นหนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่ง
อ๋อเผาแล้วไปกรอกถุงแล้วก็ไปอ๋อไปนึ่งเผาแล้วไปนึ่งนึ่งแล้วก็กรอกถุงแล้วแล้วก็มัดไว้มัดไว้ทำแบบนี้
กินได้เลยไม่ต้องไปต้มอีก
อืม ถุงละเท่าใดนี่
ขายสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาทถุงละหนึ่งกิโลกิโลละสี่สิบบาทดีดีพี่น้อง
ยากจังเลยซื้ออยู่
แป้งเธอไปยังเธอคือบ่ซูมเอา
หน้าแดหน้าดำบ่
อย่าบอกนะว่าหนูซูมไม่เป็น ปะทินแล้วว่าเผากว่าสิได้หน้าแลหน้าดำเบิดนะ นะคะ คนขยันเนาะโอ้ยอีหยังก็เป็นเงินเป็นทองไปเบิด นะคะ คำว่าจนไม่มีสำหรับคนขยันแมันบ่ปะทิน
เอาอะไรจ๊ะ
จนอยู่หมู่คนขยัน
ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน มายามใดบ่เคยเห็นอยู่ซื่อๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยปิดหน้าปิดตามีเลขลับบ่นี่ปิดหน้าปิดตานี่
มีค่ะบ่มี
บ่มีเลขลับให้เนาะ
กำลังจะก่อไฟเผาหน่อไม้
มา
วิธีเผา
บ่ปิดหน้าปิดตาวันแล้วสิให้เลขลับแล้วว่าเลขลับบ่มี เดี๋ยวสิสรุป
มีจะได้มีเลข
ตายัน
ท้ายๆคลิปให้
เด็ดอยู่
หน้าดำยันหน้าดำเลยปิดไว้
เด้อค่ะ
อย่าหนาดำเห็นบ่
ควันหลาย
อืม
ที่นี่ อ๋อ
อืม
อีหลีบ่ได้ซื้อ
อย่ามาเสียใจ
อืม
อย่าอย่ากายฝันว่าหวยออกหกหาว่าซั่น หาซื้อไสก็บ่ได้หวยอัน
อืม ฝันแม่นเนาะ
แล้วบ่ได้ซื้อจ้อย งวดนั้นโอ้ยออกมาเสียดายจัง
ร้านร้านพี่อีท
ร้านเนี่ยลูกมาเป็นมันโทรมาว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้แม่นี่ล่ะ
ค่ะร้านพี่อีท
ลูกมาที่
กินข่อยกินข้าวโพดยายบายแซ่บแซ่บมันข้าวโพดแล้ว อันเอาเงินไปให้เรา
เอาแล้วบ่เอามาหาขายสิ
เอาเอาเงินไปให้เราเราก็มอบมาอีกข่อยก็มันจะยากคนละถุงละถุง
ตั้งอยู่นี่ศพตั้งอยู่นี่
กายให้ว่าซั่นแม่ทินก็ให้ว่าซั่นว่าซั่นโอ้ยว่าแม่นแม่ทินสิถือเลขหลายติเลยวาจั่งสิคือให้คักแท้
อืม
แล้วเขาออกมาเก้าศูนย์หกศูนย์เห็นปะ
เว้ย คักเลยเหรอ
ครับแล้ว
จะคอยเป็นคนซื้อ
อืมสรุปนะคะหลานพี่อีทฝันฝันว่าลุงตาย ลุงตายอายุหกสิบปีพศเกิดสองห้าศูนย์เจ็ดจัดงานศพอยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่นะคะ อ่าหลานเพิ่นเป็นคนฝันแม่นแต่ว่าบ่ได้ฝันทุกงวดเด้อพี่น้อง ปีหนึ่งฝันพอสามครั้งบ่ค่ะ
ว่าอยู่
อืมแต่ว่าฝันย่ำใดออกย่ำนั้นมันบ่พี่อีท หลานพี่อีทเป็นคนฝันแม่นแล้วโค้งสุดท้ายพี่อีทบ่ฝันบ่ค่ะ
ท่านได้ไก่อยู่ไหม
อันซื้อไว้อัน มื้อนั้นเนาะ ห้าศูนย์เก้ามันบ่พี่อีทซื้อไว้เราก็บ่ทันฝันหรือจังใด
แม่น บัวว่าท่านได้ฝันอีกอยู่
อืมมีแตาหลานฝันเพิ่นอยากมาแบ่งปันนะคะหลานชายเพิ่นฝันฝันคักฝันแน่ฝันว่าลุงตายหรือแฟนปะทินนี่นะ ตายคักตายแน่ตายแล้วก็จัดงานศพอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่พศเกิดเพิ่นสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ปะทินกับเผาหน่อไม้อยู่นี่แหละโอ้คนเนียงสมาขยันแท้คุ้มหน้าคุ้มตาว่ามันเสียวเลขลับให้ว่าเลขลับบ่มี เห็นเขาเจ้าคุ้มหนาบอกเลขลับเลขลับรับแบบคุมหน้าเนี่ยอ่ะลืมลืม นะคะ
รับครับรับแน่เตะปิดหน้าปิดตา
เดี๋ยวควดมาเสร็จแล้ว
เพิ่นเผาหน่อไม้เพิ่นว่า
นะ
ไอ้
นะอีฝันนะคะ
ไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยัน
บ่จนดอกเราบ่อึดเงินดอกแย่ทิ้น
นะคะ โอ้ยเอาเงินไปไว้ใส่ลูกหลานกับบ่มี
ลูกก็เรียนจบแตะโดนละ
ลูกก็จบเหมือนมีแตหลานอยู่นี่โอ้หน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆใส่คักใส่แหน่คักบ่คักพี่น้องเจนถังแตกเบิ่งเบิ่งเนี่ย เอาหน่อไม้ใส่ยัดจนถังแตกโอ้ยคนอีหยัง มันมีถังเดียวบ่แม่ปะทิน
ของคือมันนั่งดีๆอยู่ใส่ของ
ใส่ให้มันแตกๆแล้ว
ใส่ของใส่ลุยๆแบบลุยๆนะ
เนี่ยหน่อใหญ่คักหายปานว่าขาคน หน่อไม้ยกกับหน่อไม้เลี้ยงพี่น้องเพิ่นขยันคักขยันเนี่ยคันบ่มีหม่องเอาเงินไว้มาฝากหนูไว้เด้อปะทินเด้อ
จ้างวดนี้ละงวดนี้ละ
นี่แหละเด้อ
วันนี้ล่ะ
บ่เกินห้าสิบบาท
บ่มีหม่องไว้นะ
มันก็ห้าสิบบาทเหรอ
อืม
เมื่อเดี๋ยวของมาแตหน้าทั้งนั้นเดี๋ยวบักตุ้งบักทั่วมัน
มันเคย
บ่เกิน
นะคะ
ได้ซื้อ
ห้าสิบบาท
บัดนี้ ดังไฟเผาหน่อไม้หันมาทางนี้สิมา
อยู่หน้าทั้งนั้น
อัน สิมามัดทั่วขายได้บ่นี่โอ้คนเหนียง
ทั่วขอดคางละ
คักค่ะ
ของมาแต่หน้าล้วน
สิซื้อบ่นี่อายุพ่อบ้านบัดทีนี่
ก็ซื้อแล้วมันปีเดียวกันอยู่
เกิดปีเดียวกัน
อืมอ๋อเกิดปีเดียวกันบ่ค่ะ
เลขเราเลขเราหมักซ้ำเก้าศูนย์
เกิดปีเดียวกันเพราะ
เกิดพศเกิดเลย
เราสิเกิดวันที่สิบหกนี่ไหม
เราเกิดสิบหกสิง
เกิดวันที่สิบหก
สิบหกสิ
หา
สิงหาเนี่ย
ฮอดนี่ไหม
อายุหกสิบ
เกิดปีเดียวกันพศเดียวกันทะเลาะกันบ่แม่อยู่นำกัน
คน บ่ทะเลาะดอกคันคือเครียดนี่ก็คือบ่เว้าต่างคนต่างบ่เว้าอารมณ์ดีจังหันเว้ากัน
อื มอืมอืม
ต่างคนต่างบ่เว้ากันคันเครียดก็คือบ่เว้ากันคันเว้ากันมันสิบ่จบนะ
อืม จ้าจ้า
บัดนี้ก็ แค่มันเอออารมณ์ดีจังก็มาเว้ากันมั้ง
หน่อไม้ก็ปลูกเองใบแมงลักก็ปลูกเองถั่วก็ปลูกเอง บ่ได้ซื้อของตลาดได้อย่างเงินมันสิไปไสเนาะอืมมันก็เข้าบ้านเบิดตัวเงินแหม
เงินเงินก็เยอะเขาธกสแล้วเด้
ฝากไว้ธกส
ฝากธกส
มันก็ไปซื้อเลข
อืม คนอหย่างขยันให้พี่น้อง สรุปแนวทางของพี่อีทนะคะพี่อีทฝันบ่ได้ฝันโค้งสุดท้ายยังบ่ทันฝันมีแต่หลานฝัน ฝันว่าสามีหรือลุงของเพิ่นสามีของปาทินนี่ลุงของ ลุงของพี่อีทเนี่ยนะคะ ตายตายอยู่บ้านหลังนี้นะคะบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่พศเกิดสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
อันน้องใหม่นี่เดี๋ยวเจ้าเสียไปเป็นตา นี่ไหม ใหญ่ๆนี่ไหม
ทำไมยังไงเฮ็ดเป็นผสมอ๋อเผาแล้วเดี๋ยวไปเพิ่นเขียนเอาเผาแล้วมัน
เออให้เพิ่นเอาไปเคียนเอาโลดอย่าไปอืมไปเคียนแต่บ่มีเรื่องเนียน
คนก็ยังเขาไปเบิ่งอันเรื่องผีอยู่
โอ้จะเป็น
คอมเมนต์เต็มอยู่
อืมคนมากเลี้ยงผีเนาะ
อืมผีหลอก
คนเบิ่งดีดีคลิปเหมือนแม่
เนียน
แล้วมาคอมเมนต์เรื่องกิจพี่
น้องระดา
ขนาดอันนั่งเย็บ
อืมเอาปะทินยังบ่รู้เรื่องผีขึ้นรถ
ขนาดนั่งเย็บวันนี้ก็ยังบ่